สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยกเอาเรื่องราวในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6 ในประวัติต้นรัชกาลที่ 6 มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ตอนที่นำมาฝากกันนี้เป็นเรื่องของบัตรสนเท่ห์ค่ะ ที่มีคนเขียนไปตำหนิแล้วก็ข่มขู่พระองค์ ซึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นดังนี้นะคะ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2453 กรมประจินหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงปราจินกิติบดี ได้ส่งจดหมายฉบับหนึ่งเข้าไปให้ฉัน เป็นบัตรสนเท่ห์ซึ่งทิ้งมาโดยไปรษณีย์มีข้อความพูดกับฉันเป็นเชิงบอกกล่าว ใจความในบัตรสนเท่ห์นั้น มีว่าผู้เขียนจดหมายเป็นสมาชิกแห่งสมาคมอันหนึ่ง ซึ่งถือความยุติธรรมเป็นเจ้าเป็นใหญ่ และถ้าผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่พระองค์ใดที่ไม่ตั้งอยู่ในยุติธรรมแล้ว พระนามก็ต้องมาเข้าในที่ประชุมเป็นทางวินิจฉัย ชื่อของฉันได้เคยเข้าที่ประชุมครั้งหนึ่งแล้ว คือเมื่อครั้งนายทหารถูกเฆี่ยน เพราะวิวาทกับมหาดเล็กของฉัน ในครั้งนั้นก็เห็นกันแล้วว่าฉันเป็นผู้ไม่มียุติธรรม และปราศจากความเมตตาต่อนายทหาร แต่เห็นว่ายังไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินประการหนึ่ง และนายทหารนั้นๆเองก็มีความผิดประพฤติไม่ดีจริงด้วยประการหนึ่ง สมาคมจึงนิ่งไว้ ครั้นต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็คือรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตแล้ว ฉันได้ขึ้นครองราชสมบัติสนองพระองค์ ก็ได้แสดงให้ปรากฏว่าปราศจากความยุติธรรมและความเมตตาต่อประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก วงศานุวงศ์และข้าราชการก็ได้ทรงตั้งแต่เลื่อนยศบรรดาศักดิ์และให้เครื่องประดับเกียรติยศต่างๆมากแล้ว แต่ไม่ได้คิดถึงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินบ้างเลย เมื่อราชาภิเษกได้ออกประกาศหลอกลวงว่าจะปล่อยนักโทษที่มีโทษอย่างนั้น ก็หาเป็นไปจริงตามประกาศนั้นไม่ พวกสมาชิกสมาคมผู้รักยุติธรรมได้เตรียมการไว้พร้อมแล้วที่จะลงโทษฉัน มีทั้งปืนเบรานิงและลูกระเบิด ทั้งมีคนตั้ง10 คนที่เต็มใจยอมเสียชีวิตเพื่อประโยชน์แห่งเพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นขอให้ฉันปล่อยบรรดานักโทษที่ได้กระทำความผิดติดคุกมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 นั้นทั้งหมด อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว ถ้าเมื่อถึงเวลาถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้ว ยังไม่ได้ปล่อยนักโทษทั้งหมดตามคำที่ขอนี้ ก็ให้พึงระวังตัวเถิด ถึงแม้จะไม่ไปแห่งใดเลยก็ไม่พ้นมือพวกเขา เพราะจะมีคนแต่งเครื่องแบบนายทหารเข้าไปให้ถึงจงได้วันหนึ่ง และเมื่อรับบัตรสนเท่ห์นี้แล้วก็เดากันยุ่ง เพราะต้องเข้าใจว่าในเวลานั้นยังมิได้รู้ระแคะระคายเลยถึงเรื่องพวกทหารคิดก่อกำเริบ ข้อความสำคัญในหนังสือนั้นก็มีอยู่เป็น2ข้อ ก็คือ 1 เรื่องนายทหารถูกเฆี่ยนเพราะวิวาทกับมหาดเล็กของฉัน 2 เรื่องไม่ปล่อยนักโทษตามแบบ เรื่องที่1นั้นเป็นเหตุการณ์อันได้เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2452 ในเวลานั้นพวกกรมรถม้าของฉันอยู่ที่วังจันทร์ และกรมทหารราบที่2อยู่ที่โรงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ ฉะนั้นจึงเป็นอันมีชายหนุ่มๆสองพวกอยู่ในที่ใกล้เคียงกัน ก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะต้องเกิดเรื่องระหองระแหงกันบ้าง เนื่องด้วยการแย่งผู้หญิงกันเป็นต้น การทุ่มเถียงและพูดแดกดันกันนั้นคงจะได้มีแก่กันอยู่นาน ในที่สุดคืนหนึ่งจึงได้มีการตีกันขึ้น และหม่อมราชวงศ์เหรียญพนักงานรถม้าของฉันคนหนึ่งได้ถูกนายทหารราบที่2ตีหัวแตก เมื่อเกิดชำระกันขึ้นได้ความว่าตัวการมีนายร้อยเอกสม นายร้อยตรีจันทร์กับนายดาบบาง ได้พาพลทหารออกจากโรงไปตีเขา กรมนครชัยศรีเอาตัวพวกทหารขึ้นศาลทหาร ชำระได้ความจริงว่าได้ออกจากโรงทหารผิดเวลา และยกพวกไปตีเขาเช่นนั้น เห็นว่าเป็นโทษหนัก จำเป็นต้องลงอาญาให้เป็นเยี่ยงอย่าง กรมนครชัยศรีจึงได้กราบบังคมทูลพระเจ้าหลวง ขอให้ลงพระราชอาญา เฆี่ยนหลังคนละ30ทีและถอดจากยศ การลงอาญาครั้งนั้นไม่ใช่โดยความขอร้องของฉันเลย ตรงกันข้าม ฉันเป็นผู้ท้วงว่าแรงเกินไป แต่กรมนครชัยศรีว่าจะต้องลงโทษให้เป็นเยี่ยงอย่าง หาไม่จะกำเริบปราบปรามทหารที่เกะกะไม่ได้ และนายทหารจะถือตนเป็นคนมีพวกมาก เที่ยวรังแกข่มเหงเขาร่ำไปให้เสียชื่อทหาร เรื่องที่2ก็คือการงดประเพณีปล่อยนักโทษนั้น ได้ตกลงกันในที่ประชุมเสนาบดีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2453 ดังฉันได้เล่ามาแล้วโดยพิสดารในสมุดเล่มนี้ หน้า 139 และ 140 เมื่อพูดกันขึ้นครั้งนั้น ใครๆก็ว่ากันว่าเป็นการดี ไม่อาจมีผลร้ายได้ ต่อมาได้รับบัตรสนเท่ห์ฉบับนี้ จึงได้รู้สึกกันขึ้นว่ามีคนเข้าใจผิดและติโทษฉันอยู่ไม่น้อย จนถึงยกขึ้นเป็นข้อติเตียน ส่วนสำนวนโวหารที่ใช้มาในหนังสือนั้นเป็นอย่างหามหามที่เรียกกันภายหลังว่าสำนวนรักชาติ สำนวนชนิดนี้ได้เกิดมีขึ้นในหนังสือพิมพ์จีนสยามวารศัพท์ ของนายเซียววุฒิเสงศรีบุญเรือง ซึ่งแสดงตนเป็นพรรคพวกของหมอซุนยัตเซน หัวหน้าพวกเก๊กเหม็งในประเทศจีน และตั้งแต่พวกเก๊กเหม็งได้ทำการสำเร็จในขั้นต้นก็คือเอาพระเจ้าแผ่นดินจีนออกจากตำแหน่งได้แล้ว พวกเก๊กเหม็งในกรุงเทพออกจะฟุ้งซ่านมาก พูดถึงไปถึงเรื่องรักชาติ ราษฎรเป็นใหญ่ ซึ่งเกิดเป็นขี้ปากของพวกคนไทยเชื้อสายจีนขึ้นก่อน แล้วคนไทยหนุ่มๆที่ชอบคบเจ๊ก พลอยเก็บขี้ปากของมันมาพูดกันบ้าง ทั้งนี้ได้เกิดมีขึ้นในปลายรัชกาลที่ 5 และเฟื่องกันมากขึ้นในต้นรัชกาลของฉัน แต่ก็ชอบกลในเวลานั้นทั้งตัวฉันและใครๆที่ได้พูดจาหารือกัน ไม่ได้นึกเลยว่าเป็นหนังสือของพวกที่กำลังเริ่มคิดการกำเริบ โดยมากสำคัญกันเสียว่าเป็นหนังสือของคนสัปดนอะไรคนหนึ่งหรือพวกหนึ่ง ซึ่งชอบทำให้คนตื่นตกใจ เพื่อจะได้หัวเราะเยาะเล่น ส่วนตัวฉันเองได้เคยรับบัตรสนเท่ห์ก่อนนั้นมากกว่ามาก เป็นถ้อยคำเสียดสีบ้าง ด่าตรงๆบ้าง บอกข่าวบ้าๆบ้าง ฟ้องเหลวๆไหลๆบ้าง จนออกจะชินเสียแล้ว และตามความสันนิษฐานของฉันในเวลานั้น ว่าอาจจะเป็นกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เขียนมา เพราะท่านพระองค์นั้นมีชื่อเสียงอยู่ว่าชอบเล่นสัปดนต่างๆ เป็นอเนกประการ และเป็นผู้ที่ไม่ชอบฉันมาแต่ไหนแต่ไรด้วย ฉันจึงตกลงมอบหนังสือนั้นให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายนครบาลไปสืบดู แต่ก็ไม่ได้เร่งรัดตักเตือนอะไรเขาเท่าใดนัก เพราะรู้อยู่ว่าการสืบหาตัวผู้ทิ้งบัตรสนเท่ห์ไม่ใช่ของง่าย และส่วนการแสดงความอาฆาตมาตร้ายนั้น ฉันก็ได้เคยรับก่อนนั้นหลายครั้งแล้ว ไม่เคยเห็นว่าผู้ใดทำจริงตามที่บอกกล่าวนั้นเลย ต่อมาเมื่อได้เกิดกับพวกคิดการกำเริบแล้วจึงได้ทราบว่าบัตรสนเท่ห์นั้นเป็นของไอ้พวกก่อกำเริบทิ้งมา นั่นเป็นพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังในประวัติต้นรัชกาลที่ 6 ลองมาดูบทนิพนธ์ในหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลกันบ้างนะคะ เพราะท่านเป็นพระอนุวงศ์ฝ่ายในเพียงพระองค์เดียวที่ได้มีโอกาสถวายการรับใช้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 อย่างใกล้ชิด หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลทรงนิพนธ์ไว้ในตอนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และถือเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระยุพราชเรื่อยไปจนถึงเสด็จสวรรคต ที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลได้ทรงพบเห็น และทรงอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วยองค์เอง บทนิพนธ์ส่วนหนึ่งซึ่งถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อว่าพระราชวงศ์จักรีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 สิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นสมัยรัชกาลที่ 6 มีเนื้อหาตอนหนึ่งความว่า ถ้าเราจะหยิบยกอคติออกวางให้อารมณ์ของเราเป็นกลางจริงๆแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ ทรงเป็นสุภาพบุรุษอย่างประเสริฐ และมีน้ำพระราชหฤทัยดีอย่างหาได้ด้วยยาก ที่เหตุการณ์เป็นไปแล้วต่างๆ ก็เพราะพระองค์ทรงมีกรรมเสมือนเพชรน้ำหนึ่งที่ตกอยู่ในตม ผู้ที่รู้จักพระองค์จริงๆ จึงมีความเศร้าโศกและสงสารอยู่เป็นเนืองนิด และทุกคนคงจะช่วยกันอุทิศกุศลกรรมทั้งหลายที่ได้ทำแล้วไปทูลเกล้าถวายแด่พระองค์ ข้าพเจ้าเป็นผู้หนึ่งที่ขออธิษฐานว่า เดชะแห่งความสัตย์สุจริตที่ข้าพเจ้าได้เล่ามาแล้วนี้ รวมทั้งความจงรักภักดี และกตัญญูกตเวทีที่ข้าพเจ้ามีอยู่ต่อพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ ขอให้ทรงประสบแต่ความสุขสำราญในทุกแห่ง ไม่ว่าจะประทับอยู่ในที่ใดๆ ขอพระองค์ทรงมีชัยแก่ผู้ที่รักตัวยิ่งกว่าพระองค์ ขออย่าให้ทรงถูกเขาแย่งชิงกันจนชอกช้ำเหมือนชาตินี้อีกเลย และถ้าแม้จะยังมีชาติใหม่สำหรับพระองค์อีก ก็ขอให้ได้เป็น ตาผมยาวใส่แว่นตา มือคลำหนังสืออยู่ตลอดวันนั้น ให้สมดังพระราชประสงค์จงทุกประการเทอญ นั่นคือบทความที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลทรงนิพนธ์ไว้ถึงรัชกาลที่ 6 ในโอกาสที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลได้มีโอกาสถวายการรับใช้ใกล้ชิดรัชกาลที่ 6 มา ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ